เกือบทุกรางวัลนะครับ อยู่ที่นี่หมดเลยเนาะเหลือแต่รางวัลที่สองกับรางวัลที่หนึ่ง
เกือบแล้ว งวด งวดเมืองนึงน่ะแม่ของอาจารย์น่ะ
ครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
อยู่ฝั่งลาว นี่ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งมา3-4เทียเลย
โอ
โอ้
้
พระเจ้าได้
โอ
เพิ่นก็มาสร้างปู่ศรีสุโธถวายองค์ยืนปางประธานพร
้ ครับ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมือนี้แอดพาย FC เดินทางมาที่คุ้มสีเวียง ตาลนะครับผมศาล เก่าปู่เกตแก้วนะครับผม ล่าสุดได้ยินข่าวว่ารางวัลที่3รางวัลที่4รางวัลที่5อยู่นี่นะครับผมเหลือรางวัลที่1กับรางวัลที่2นะมือนี้ ได้พา FC มาถึงที่เลยนะครับ มาขอพรนะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับว่า จะได้ตัวไหนนะครับ ผมสำหรับแนวทางวันบวงสรวงนะครับ ผม ที่ศาล ปู่เกตแก้วนะครับ ผมไปครับผมตามแอดมารับชมรับฟัง
สวัสดีครับผม
ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ได้เจอ
สวัสดี
อาจารย์ต้อมนะครับผม
อาจารย์ต้อมอีกแล้วค่ะ
มารอบนี้ โอ้ยอลังการมาก
โอ้ อลังการเขาถือเลขคักบ่อาจารย์
ก็ถือ คนมาเขาเจ้ามาขอพรมาจุดธูปเอา
อืม
จุดธูปเอาเขาเจ้ากลับมาบนมาขอพรเพิ่นก็ถือ
ครับ
ก็ถือเพิ่นก็จะกลับมาสร้างมาเฮ็ดซอยผู้นี้ก็ บนว่าสิมาเทพื้นให้เด้อเทลานเด้ออาจารย์
ครับ
มาจากสุรินทร์
เออ
ศรีเกษ เพิ่นก็มาเปิดกิจการของเพิ่นนะเพิ่นก็มาเพิ่นก็อธิษฐานว่าคันถูกคัน
ครับ
โชคได้โชคเนาะเพิ่นก็สิว่าสิกลับมาเทพื้นให้เบิดเนี่ย
ครับ
เพิ่นก็ถูกอีหลีแหม
อืม
อืม
คือว่าถือหอดรางวัลที่สาม
รางวัลที่3ก็ถูกแล้วแต่วันที่5ที่4ที่3เหลือก็วันที่2กับที่1
อ๋อ
โอ้เหลือที่สองกับที่ห้
โอ
โอ
นึ่งที่ได้มาขอปูแล้ว
นี่ที่วันที่หนึ่งของเบิกทรัพย์แน่ๆเลย
้
เอา
เหลือแต่วันที่ 2กับวันที่1
<laughs> เขาจงไว้ให้
เหลือแต่รางวัลที่สองกับรางวัลที่หนึ่งเหรอครับอาจารย์
แม่ น
เอาอธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง
เขา
เจ้าก็มาอธิษฐานมาขอ
เขาเรียก อืม
พรเพิ่นก็ได้สมดังปรารถนาอยู่
เขาเรียกอะไรครับที่นี่ครับ
ที่นี่แต่ก่อนเป็น สถานปฏิบัติธรรมปู่พระขาวนาคราช
ครับ
หรือว่าปู่พระขาวมหามุนีนาคราชซึ่งเป็นบรมครูแห่งองค์พญานาคทั้งหลาย
ครับ
ซึ่งว่าในตำนานก็คือพ่อพระอินทร์ที่จำแลงแปลงกายลงมาเพื่อสอนศีลธรรมแต่องค์นาคที่ว่าดื้อรั้นอย่างนี้นะ
อืม
แล้วต่อมาเราก็มาเปลี่ยนเป็นดงนาคนคร ดงนาคนครสมัยแต่ก่อนพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นเอิ้นนี่นาบา
อืม
นาบากุศาหรือว่าดงนาค เป็นดงเป็นป่าไป
ครับ
นั่นล่ะบัดที่นี่คำว่านครให้อยู่ใกล้นครศรีเวียงตาล นครศรีเวียงตาลก็เลยเอานครมาใส่ก็เลยเป็นดงนาคนคร
อื
นั่นล่ะอยู่พุ่นอยู่วัดป่าดงตาลเพิ่นเอิ้นว่า
ม
ศรีเวียงตาลนคร
ครับ
อยู่ใกล้กันเป็นสถานที่ที่เชื่อมกัน
โอ
ประวัติตรงนี้มันเป็น
้
ต้นตำนานปู่ผาขาวมหามุนีนาคราชเรื่องเล่าของปู่เกศแก้ว
ครับ
นาคราชา เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสืบทอดไว้จนถึงลูกหลาน ปีนี้ เพิ่นก็เลยมาเปิดตำนานคนก็เลยหูจักแต่ก่อนคนบ่รู้จัก
ครับ
ก็เลยมาเปิดก็เลยเริ่มเฮ็ดพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
อืมแล้วเมื่อกี้เห็นบวงสรวงคือเขามาบวงสรวงเองแต่ว่าอาจารย์เป็นพราหมณ์ให้อย่างนี้เหรอครับ
ใช่
เขาได้โชคได้ลาภเขา
ได้โชคได้ลาภเปิดกิจการการงาน
ธุรกิจการงาน อ๋อ
ทำกิจการการงาน
ครับเขามาบวงสรวง
เขามาขอเอง
บวงสรวง ก็มาขอ
เขาก็ถือจังซี่บ่อาจารย์อืม
แม่ก็มาขอมา ส่วนมากก็สิเด่นน่ะละเด่นทางโชคทางหยังเพราะว่าอยู่นี่เนาะอาจารย์อยู่นี่เพิ่นมาเพิ่นก็ว่ามาแก้บนอาจารย์มีหยังแหน่เฮ็ดจั่งใด
ครับ โอ
ก็สิ้มีบนหนังกลางแปลง
บนหนัง
หนังกลางแปลงสายหนังกลางแปลงบ่ทันก็จัดโต๊ะเครื่องบวงสรวง
ครับ
นางรำถวาย
อ
จั่งซี้
ืม
ส่วนเลขนี่เขาเจ้าสิมาเขาเจ้าก็สิมาบูชาเอา
จุดเอา
จุดเอา จุดเอา
แล้วมีเหตุการณ์ที่แบบปู่เนี่ยตามไปเข้าฝันถึงบ้านมีไหมครับ
มี อยู่ฝั่งลาว
เออ
อืม
อยู่ฝั่งลาว มีครับเอามาอาทิตย์หนึ่งมา 3-4 เทียเลย
โอ
โอ้
้
พระเจ้าได้
โอ
เพิ่นก็มาสร้างปู่ศรีสุโธถวายองค์ยืนปางประทานพร
้ ครับ
แม่น
ได้โชคบ่จ้า
ได้โชค
อืม
ได้โชคเพิ่นก็มาถวายเฮ็ดซอยสร้าง
อืม
อันน่ะ ก็มีคณะศรัทธาเป็นทั่วเป็นหยังก็มา
มาเป็นรถทัวร์เลย
แม่นมาเป็นทั่ว
เอาพิกัดอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
พิกัดคือปัก GPS มาเลยก็คือดงนาคนครหรือว่าศาลเก่าปู่เกศแก้วก็ได้
ดงนาคนคร จังหวัด
พิมพ์จังหวัดอุดรธานีอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
โอ้ ครับ
พิกัดมูสายลับ เพราะว่าคนบ่ค่อยหูจัก
ไม่มีใครรู้หรอกครับอาจารย์ครับโอ้
ไม่ค่อยมีแต่ปากต่อปาก
โอ
เพราะว่าอ้ยู่ห่างกับวัดป่าดงตาลเพียง3 กิโล
ครับ
นั่นแหละ
ก็คือว่าเขามาขอโชคเขาได้ตลอดเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่อันนี้จะเป็นตำหนักท่านเป็นศาลเก่าท่าน
สมมติว่าจะมีคนโทรหาอย่างนี้โทรหาได้ไหมครับอาจารย์
ถ้าเกิดอยากให้อาจารย์เป็น
ก็
อยากให้อาจารย์เป็นพราหมณ์อย่าง
พราหมณ์
ได้สามารถติดต่อได้เบอร์โทร 0937086732
เงี้ยครับ ครับผม
หรือว่าติดต่อทาง Facebook ก็คืออ.ต้อม
ครับ
ดงนาคนคร นะครับถ้าเป็นเพจก็จะ
อืม
ดงนาคนคร
ดงนาคนคร
ศาลเก่าปู่เกศแก้ว
ครับใครอยากจะมาบนมาให้อาจารย์เป็นพราหมณ์ให้ก็สามารถทักหาอาจารย์ได้เนาะ
ครับ ได้ เปิดกิจการบวงสรวงเปิดกิจการการงานอย่างเงี้ย
ครับ
เรามาทำที่นี่ก็ได้
ครับผม
หรือว่าให้อาจารย์เชิญอาจารย์ไปทำที่นอกสถานที่ก็ได้
โอ
งานบ้วชงานแต่งงานยกหอยกฉัตร
โอ้
เป็นพิธีกรรมต่างๆได้หมด
ได้หมด ครับผม
เป็นพิธีกรรมได้หมด
โอ้รางวัลเกือบทุกรางวัลนะครับอยู่ที่นี่หมดเลยเนาะเหลือแต่รางวัลที่สองกับรางวัลที่
เกือบแล้ว
งวด
หนึ่ง
บางนึงน่ะแม่ของอาจารย์น่ะ
ครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
บ่รู้ว่าเจ้าของซื้อเลขไว้พร้อม
เออ
ครับ
อืม
นั่นล่ะ นะเรามาแล้วเราขี่จักรยานมา
ครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาร่วมงานพอดีเลยจังหวะพอดีนะครับ
ครับ
ค่ะแต่ว่ามื้อนี้น้องเบลจุดธูปให้อยู่เด้
น้องเบลจุดธูปไว้แล้วนะครับ
เราจะไปดูธูปน้องเบลส่วนมาก
ไปดู
ใช่
น้องเบลจะเป็นคนจุดให้เนาะ ก็ส่วนหลายก็มาขอเองอธิษฐานเองแล้วก็มาแก้เนาะค่ะ
ครับผมเอาขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณ
สาธุสาธุ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
สาธุ
โอเค
เดี๋ยวเดินดู บริเวณรอบๆนะครับผม
ไปดูอันนั้นด้วยเด้ออัน
อาจารย์น้องเบล ถือ
นะครับ
ตอหม้อที่กำลังสร้าง
ต่อหม้อตรงไหนครับอาจารย์
ใช่อาจารย์จะสร้างปู่เกศแก้วองค์ดำ5 เศียร
อ๋อปู่เกศแก้วองค์ดำนะครับ
มาแล้วบ่เลขธูป
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นน่ะ
อยู่ข้างรถ
ใช่ทำพิธีวันที่ 27กันยาที่ผ่านมา
อ๋ออยู่ข้างรถพอดี
ก็ทำว่าจะทำ5 เศียรขึ้น อ้อมมา คนได้มาเข้ามาลอดท้องมา
นี่นะครับผม บริเวณนะครับผม ถือว่า บรรยากาศสวยมากนะครับผม เดี๋ยวแอดจะพาเดินดูรอบๆนะครับอ๋อน้องข้าวปั้นมาแล้วเนี่ย มึงน้องข้าวปั้นจะซื้อปูซื้อยาจังใดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพา FC ดูก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูแนวทาง ที่ท้ายคลิปนะครับเนาะ
มาบนนี้ทำไมสวยจังอ่ะ
สวยไหมครับ
สวย
สวยขอพรปู่นะขอรางวัลที่หนึ่งนะ ว่าปั้นขอรางวัลที่หนึ่งหน่อยนะครับบอกปู่
นะโมตัสสะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันนั้นน้ำลึกมากเหรอ
ฮะ
อันนั้นน้ำลึกมากเหรอ
ใช่
อันนี้คือน้ำอะไร
อันนี้คือบ่อน้ำปู่
ศักดิ์สิทธิ์ไหม ไม่น่าจะศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำปู่
บ่อน้ำปู่ได้ศักดิ์สิทธิ์
ตรงหน้าทองก็มีนะครับ มีไหทองคำด้วย เดี๋ยวเขาปั้นมาจับหรือเปล่าไหทองคำรัฐบาลไทยมีคาเฟ่ด้วยนะครับผม
คาเฟ่
มีคาเฟ่ด้วย
คาเฟ่ แล้วเกือบ
เดี๋ยวจะพาไปดูเลขธูปของน้องเบล
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ที่จอดรถด้วยนะครับผม
มาแม่พี่
ค่ะ
ตามทุกงวดอยู่ไหม
มาที่
แบบพิเศษพิเศษมีไหม
เพิ่มอีกว่าถ้าโต
18
18 โอเค
8 โอ้ย
อะไรคือ18
อ๋อเพื่อนมา
เพิ่งมาได้นี่
เพื่อนมา
อ๋อมา
อืม
มาแล้วบอก มาก็บอก เอา จะไป
เป็นตัวชอบนะครับ18เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับผม
มาถามน้องเบลกันนะ
คนก่อน
มาค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องเบล
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับนี่แหละคนจุดธูปแม่นเนาะ
สวัสดีครับ <laughs>
ครับ
นี่ละผู้จุดธูปบ้านนี้คือว่าสีสางหยังขอค่ะน้องเบล
สร้างองค์ปู่ดำครับผม
โอ้จะสร้างองค์ปู่ดำ
ปู่ดำเกศแก้วมหามุนี
โอ
สร้างอยู่ดง้นางนครเนี่ยครับผม ก็
อืม
เพิ่งบวงสรวงไป เมื่อวันที่27ที่ผ่านมา
ครับ
ครับผม ก็ พระเจ้าก็ทรงได้โชคอยู่ดอกบวงสรวงมื้อนั้น <laughs> ครับผม
อืม อืม
ก็สร้างปู่ดำหาเศียรองค์ใหญ่อยู่
ครับ
ครับผม ก็ขอเรียนเชิญชวนนะครับผม ร่วมบุญกันได้ อยู่ดงนากนครครับผมศาลเก่าปู่เกศแก้ว
อืม เขา
ก่อนถึงวัดป่าดงน้ำตาล 3 กิโล้
โอ
ถามมาทางบัตรสังแป่นเนาะ
ครับ
ครับผม
เขาได้โชคบ่อยแหละครับน้องเบล
ก็ได้โชคก็เรื่อยๆครับตลอด ก็อยู่นี่รางวัลที่3ที่4ที่5เหลือรางวัลที่1กับที่2ผู้ใดสิได้
อืม อืม
อ๋ออยู่นี่แหละครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
นั่นแหละครับมักแล้วครับตรงนี้นะฮะ
ครับผม ก็มีผู้ได้โชคแน่แล้วก็ผู้ที่มาขอพรเนาะเขาเจ้าสิขายที่ขายหยังเขาเจ้าก็มาขออยู่นี่ก็ได้ขายอยู่ผู้หนึ่งก็มาขอขายที่10
ครับ อืม
ล้านก็ได้จั่งซี้แหมครับ
โอ
เขาเจ้าก็มาร่วมสร้างหรือร่วมเป็นเจ้าภาพจั่งซี้ครับ
้
ขายที่ได้เท่าใดก็10
ใน
ล้านบ่
แม่นครับผม
ว้า
10 ล้านห่าลางเที่ยกิจการการงาน
ว
พวก ขายของออนไลน์จั่งซี้นะครับเขาเจ้ามาขอพรอยู่นี่เขาเจ้าก็โชคก็ปังจั่งซี้นะครับพวกรีวิวอิหยังจั่งซี้น่ะ
โอ
มาขอมาหยังก็ได้ตามความสำเร็จนะครับผม
้ ครับ
ครับ
วันนี้ได้ยินข่าวว่าจุดธูปแล้ว
แม่นครับจุด
ได้ตัวไหนครับ
654
654
มื้อนี้เขาเจ้าก็มาบวงสรวง
654
โอ้
บวงสรวงเปิดกิจการของเพิ่น
ครับ
ก็จุดเลขธูปได้654ครับผม
654
แม่น
อืม ก็เป็นแนวทางเนาะน้องเบลเนาะ
ครับเป็นแนวทางครับผม
ครับ
และ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นเลขธูปนะครับ
ครับ แม่นครับผม
ขอบคุณน้องเบลนะครับ
ครับผม
654ใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวขอดูตัวเลขหน่อย
54 นู่นนู่นนู่นข้างหลัง <laughs> ข้างหลังข้างหลังนู่น
นี่
อ๋ออันนี้เลขธูปลูกมะพร้าว
ต้นลูกมะพร้าว เออ
654เดี๋ยวขออนุญาตหมุนๆนะครับ
หันมา
654นะครับผม
มาแม่เอาขนมบ่อยาก นะ เอาขนมมาใหม่ๆนะ
654แล้วมีตัวไหนมั้ง อ๋อมี654แล้วก็954นะหมุนขึ้นหมุนลงนะครับผม
เห็นไหม
แล้วก็เลขชอบตัวที่น้องเบลชอบคือ18นะครับผม อันนี้เป็นแนวทางของ
น้องเบลจุดนะครับ
ดงนาคนครนะครับหรือว่า ของน้องเบลนะครับผมที่ดงนาคนครนะครับผม
ยังก่อตามวันเกิดบ่
ครับเพิ่นพาไปบ่อน้ำ
อันนี้เพิ่มเติมนะครับ
เพิ่มเติม
บ่อน้ำวันเกิดนะ เพิ่นพาขี่ไป
1916
เอาน้องเบลถือแน่ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเบลถือให้ เพิ่มเติมนะครับ1916เป็นเลขความฝันมาครับตัวนี้
แม่นครับ
เลขความฝันนะครับ ฝันว่าอย่างไรครับได้19
ฝันว่าได้ขี่ช้างตัวบักใหญ่ตัวหนึ่ง
อ๋อฝันว่าได้ขี่ช้าง
ครับ
ตัวหนึ่ง19นะครับผม กับหวยความ16
อือฮึ
1916
เอา FC ที่คิดว่าเป็นตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับผม
งวดที่แล้วเพิ่มบักหลาย
ถ้าผู้ นั่นตีเป็นเลขหนึ่งก็เป็นเลขเจ็ดก็ได้79 เลข
79 ป่ะเอามา
เก้า
79ก็ได้นะครับผม
เลขประจำอยู่นี่เนาะ
เอา
อ๋อเป็นเลขประจำ
ลงอีกให้มันครบปะนี้
เอามันครบเดี๋ยวมันจะพลาด
เอาให้ครบเลยนะครับผม
เด็กประจำสำนัก
แม่นเลขประจำ
เลขประจำสำนัก76ด้วยไหม
ครับ
เอา76ด้วย76ด้วย
เอามันครบเลยเอา
เอา
ไม่ยกไหม
อืม
79 76 นะครับ
อืม เอาน้องเบล
ถ้าผู้ใดอั่นตีบ่เป็นนะตี
ไม่แล้วนี่
เออ
ให้เพิ่นไปโลด
ไม่ให้พลาด
แปลให้พร้อมนะครับแปลให้ด้วยนะครับ
ไม่ให้พลาด คือมีเพิ่มเข้ามาเนาะค่ะความฝันเนาะค่ะฝันได้ขี่ช้าง
ขอพรได้เลยนะครับผม สมเร็จ ดังมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็มาร่วมทำร่วมสร้างได้ที่ดงนาคนครนะครับผม สำหรับที่อยู่ที่ปักหมุดนะครับผมก็ ปักหมุดมาได้ที่ตอนที่อาจารย์ต้อมนะครับบอกได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศ รอบๆนะครับผม รอบๆดงนาคนครนะครับ สายบุญก็มาเรื่อยๆนะครับสายบุญก็มาขอพรกันเรื่อยๆนะครับลอดใต้พญานาค ลอดใต้ทองพญานาคเอาสิริมงคลน้ำกันนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาดู รอบๆนะครับ แล้วก็ขึ้นไปขอพรนะครับผม นี่นะครับ โอ้ย โอ้ ลมเย็นดีนะครับผม ลมเย็นมาก นะครับผม ลมเย็นมากนะครับผม นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับ วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผม FC ท่านไหนที่ชอบก็ไปพิจารณาดูได้นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ชอบจัด ขัดผ่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้อัดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ